โอเค สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะฮะ ก็จะมา REVIEW ตัวของง้าวนะครับ หรือ Dragon Fang เนาะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้อีก account หนึ่ง REVIEW นะครับ ตัว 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 gameplay ของมันเนาะ แต่ว่ามาเบื้องต้นก่อนก็ตัว Flame Dragon Fang นะครับ ก็เป็นง้าวไฟนะครับ อ่า ก็จะเป็นไฟลอยนะฮะ แล้วก็จริงๆมันมี มันมีง้าว slow ด้วยครับ ก็คือง้าวน้ำแข็งเนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะเราก็คิดว่าง้าว slow มันต้องโหดกว่านั่นแหละ แต่ว่าด้วยสหายปัจจุบันกับอาวุธคู่อะไรเงี้ยมันมันไม่มี มันไม่มี slow เท่าไหร่ มีแต่ป้าเทา choice มันน้อยอะไรเงี้ย ก็เลยมองว่าแบบ จริงๆมันโหดกว่า แต่ว่ายังยังเล่นได้ยากอยู่นะครับ ต้องรออีกพักหนึ่งแล้วมันก็ด้านเข้ามาก่อนนะเนาะนะครับ ตัวของไอตัวไอตัว Dragon Fang เนี่ยนะครับ ความโหดของมันก็คือท่าท่าควงมันนั่นแหละ ถ้าจะสรุปนะ กด play ดูเลยกันนะครับ มันคือท่าควงของมันเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูมัน เดี๋ยวจะเดี๋ยวค่อยไปดู gameplay นะว่ามันโหดยังไงเนาะ อืม อ่าท่าควงของมันนะครับ มันจะแรงสุดเนาะ แต่ว่ามันจะต้องทำให้ศัตรูติดลอยซะก่อน ติดลอยนะครับ ติดลอย ติดไฟไม่เท่าไหร่ เนี่ย พอติดปุ๊บจับควง ปาบปาบปาบ มันแรงนะครับผม ซึ่งตอนนี้ด้วยความที่ Account ที่มันมี Dragon Fang เอ็น หก เนี่ย มันไม่มีขัดลอยครับ มันก็เลยเห็นความแรงไม่สุด แต่มันน่าจะแรงมาก เพราะขนาดไม่มีก็ยังแรงอยู่ดีนะครับแล้วส่วนท่าอื่นมันก็จะแบบ อ่า ท่ากระโดดถีบให้เกาะแตกอะไรเงี้ย มันก็ ก็ได้อะแต่ว่ากับมอนอะได้ แต่กับคนมันไม่ค่อยโดนนะครับ มันก็ไม่ค่อยโดนหรอกอะไรเงี้ย ท่านี้อาจจะหวังผลได้มากกว่าใช่ไหม คือถ้าโดน Heretic ชนไปรอบหนึ่งแล้วโหลดฟาดนะติดทั้งไฟทั้งลอยนะครับเนาะ แต่ส่วนท่าแยบอะก็เหมาะกับตีมอนแหละครับ เพราะว่าตีคนไม่โดนนะครับ อืม อ่าใช่ไหมแล้วแล้วถ้าถ้าแยบอะมันก็คือจะ จะ จะมีการฟาดให้ลอยทีหลังอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบทำ combo ต่อได้อะไรเงี้ย แต่ว่ากับคนมันไม่โดนนะดิ คือเรียกว่ากับ monster บางตัวเนี่ยน่าจะดีมากเลยนะครับ แต่กับคนเนี่ยไม่น่าจะเท่าไหร่เนาะ เออ ประมาณนั้นนะครับนะส่วนท่าถีบจริงแรงนะครับ แต่มันไม่ค่อยโดนนะเตะไม่ค่อยโดน แต่ถ้าโดนก็อ้วกแตกครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวของสหายที่ใช้ได้ตอนนี้เหรอ มันก็จะบอกมี Lady Terra กับสายลอยใช่ไหม ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งบอกเลยว่ามันแรงตรงที่ลอยอะครับ ก็ยัง ก็ยังนึกนึกอยู่ว่าแบบ เออ จริงๆแบบ จริงๆผมว่า กับเทอร่าเนี่ยก็เล่นสะดวกสุดแล้วอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าพอเทอร่ามันแบบว่าทำให้รถต้านสถานโดนอุกกาบาตลงใช่ไหมครับ เรากระโดดตบตัวกระโดดฟาดทีเดียวมันก็ลอยแล้วอะอืมก็ก็ว่าน่าจะสะดวกสุดนะครับ แล้วก็อาวุธรองอะผมว่าผมว่าใช้ Heretic Shield ดีกว่า อืม ปืนไฟอะไอ ไอไอสนับไอไอสนับแข้งไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำอะมันช้าไปแล้วว่าผมว่านะนะครับ อืม ถึงแม้จะเป็นแบบหอก slow ผมว่าก็ ก็ Heretic Shield น่าจะดีกว่าอยู่ดีนะครับเนาะ อ่ะลองไปดูตอนที่ไปใช้ใน Guild War แล้วกันนะครับ เพราะว่า เอาไปลองเล่นมาเหมือนกัน ดีฮะ จะไปดีแค่เขาหนึ่งเนาะไม่ใช่ไอ้เขาไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวตัวตัว ดี จี ฮะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เอาไม่ขึ้นอีก ต้องกด play อ่ะ ลองดูนะครับ โลโก้ลงไปอยู่ตตุ่มอีก คือบอกว่าถ้าหากินมันนะคือถ้ากระโดดฟาดนะครับ ถ้าตีคนนะกระโดดฟาดแล้วก็ท่าควง เพราะว่าเป็นการล็อกอะครับคือเรียกว่าเป็นเป็นท่าล็อกที่ล็อกนานที่สุดนะครับรองจากเอ่อ Dark Horizon Dark Horizon ก็ล็อกแล้วก็ดูดพลัง ใช่ไหมฮะอันนี้มันนานนะครับอืมก็จะมี combo ของมันอยู่เดี๋ยวรอดูแล้วกัน เขาคนมาปุ๊บเราก็ เอา Heretic ชนชาร์จแล้วก็ชนเลย ถ้าชน ฟาดแล้วก็ล็อกล็อกแล้วทำอะไรต่อฮะ ลง bomb สิครับ <laughs> เดี๋ยวเห็นมันเลือดหายไปครึ่งหลอด เออจริงๆถ้าเมื่อกี้ไม่โดนขัดอะถ้าฟาดอีกก็คือ เรียบร้อยอะนะครับ อ่าถ้าเตะไม่ค่อยโดนอะแต่ถ้าโดนมอนอะแรงครับ ถ้าถ้าควงเอ่อ cooldown ไม่นานเกินไปไม่ไม่เร็วเกินไปครับผมว่ากำลังดีไม่โกงเกินไป นะครับตกปุ๊บควงเรียบร้อยตาย อืมถ้าอัพเป็น เอ็น สาม มันจะควงแรงขึ้นนะครับ ได้ระยะดีนะระยะดีระดับความเร็วในการตีก็เร็วกว่าดาบไฟนิดหน่อย เล่นคล่องตัวกว่า นะแล้วก็ลงบอมไอตัวนี้น่าจะเกือบตายเลยมั้ง เออตาย ยิ่งยิ่งถ้าศัตรูติดไฟอะครับติดไฟหรือว่าติดอะไรไปในไปไประหว่างที่ควงด้วยยิ่งโดนเลดี้เทล่าเป่านี่แบบอ้วกอะฮะ อ่า จริงๆมันเหมือนจะมีสหายไฟตัวนึงที่มันเป็นตัวแบบเท่ๆที่เป็นตัวถอดเสื้อมาอะไรเงี้ยแต่ก็ เนาะมันยังไม่ยังไม่มาเซิร์ฟซีก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้ามาผมว่าจะเหมาะกันมากกว่านี้ นะครับเพราะมันเป็นไฟลอยเหมือนกัน จริงๆกับคารินก็น่าจะ work นะเวลาควงไปแล้วโดนคารินแบบลงไฟนี่อ้วกแตกนะติด stun อีก ควงควงแล้วลง bomb บึ้ม ลดเยอะอยู่ฮะ เยอะอยู่เยอะอยู่ครึ่งหลอดอะ ตัวหนาๆก็ครึ่งหลอดเหมือนกัน อ๋อนี้ปราสาทสกายรีมเนี่ย ก็เป็นปราสาทที่หนาแต่ก็โดนไปครึ่งหลอด อืมถ้าถีบมันหวังผลไม่ค่อยได้อะมันแบบ ไม่ค่อยได้เรื่องอะยกเว้นถ้าแข็งอยู่ก็โดนถีบมาได้ชูแต่แบบ หลอมจะแข็งวะหรือสตันนี่เหรอ เออก็โอกาสก็ยากครับ หรือไม่ก็ต้องโดนตรึงของไอเมเทลล่า ก็เล่นกับเมเทลล่าก็น่าสนใจนะก็ได้อีกแบบนึงนะฮะประมาณนี้นะสำหรับหอกนะครับก็ ถ้าถามผมว่าควรควรไหมนะ ผมว่ากลางๆอ่ะเออเพราะว่าเพราะว่าไฟลอยอ่ะสุดท้ายมันก็ก็ดาบไฟอะแหละ <laughs> มันก็เหมือนดาบไฟเลยครับ ประมาณนั้นนะฮะอืมซึ่งเซิร์ฟสี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบอาทิตย์หน้าค้อนก็เข้าแล้วอ่ะ ค้อนก็เข้าแล้วเพราะมันแอบเอาเข้ามาก่อนใช่ป่ะก็มีค้อนน้ำแข็งอะไรเงี้ยฮะค้อนน้ำแข็งกับค้อนค้อนหินใช่ไหม ถ้าแนะนำก็ง่ายๆก็เล่นค้อนน้ำแข็งไปแหละครับมันเล่นง่ายกว่าแต่ค้อนหินมันจะเฉพาะทางอ่ะมันต้องไปอัพสหายผิดอีกอ่ะแต่ว่ามันก็จะกันยากหน่อยครับ แล้วเกาะที่กันหินได้ก็อีกนานกว่าจะมาที่เป็นเกาะเจนนะอีกนานเลยเห็นแล้วเซิร์ฟเกาหลีมีอยู่อีกนานกว่าจะเข้ามานะครับก็ถ้าเล่นสายแปลกสายอะไรเงี้ยก็ค้อนหินนะฮะนะครับ skill แม่งเกรียนอยู่รอรอดูกันนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันเข้าแล้ววัน วันวันวันพุธอะนะครับก็ดองแรกเอาไว้แล้วกันนะครับ นะแต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วแบบไม่ได้จะเล่นอะไรเป็นพิเศษก็ Frost Guardian ก่อนนะครับ Frost Guardian ก็เป็นเกาะที่ทำให้ปล่อย wave ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ Critical Damage แรงขึ้นนะครับก็รอดูแล้วกันเดี๋ยวมันมาวันที่สองนี้แล้วนะฮะดองแรกรอแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะส่วนง้าวไฟก็กลางๆเฉยๆนะครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบอืมเพราะทุกคนน่าจะมีดาบไฟแล้วไง เอออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบอนาคตแบบสหายสาย slow มาดีๆก็น่าเล่นนะ น่าเล่นหอก slow อยู่น่าจะแบบเอาอ้วกแตกอะ <laughs> ประมาณหนึ่งครับแต่ว่าใช้กับป้าเทาก็น่าสนใจครับอืมถ้าใช้อ่าปั่นๆแล้วก็ป้าเทาแบบปั่นขึ้นอ่ะน่าจะอ้วกแตกอยู่นะครับก็อันนี้แล้วแต่แต่ละท่านละกันว่ามีของอะไรไม่มีของนะครับแต่ตัวขัดรอยอะดีนะดีขัดรอยก็ได้ใช้นานนะครับแต่ว่าของผมมัน <laughs> จริงๆมันควรจะเป็น เอ็น ห้า แต่ว่าเอาไปลงไอ้เนี่ยเอาไปลงคอนะครับ มันก็เลยง่อยๆอยู่เนี่ยจริงๆถ้า เอ็น หก น่าจะแรงกว่าแล้วจะใช้กับค้อนลอยน่าจะแรงกว่า Mystic Bane นะครับ แต่ไม่เป็นไรค่อยๆอัพไปครับถ้าหกก็ดูดิบูได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดแปด กับ Damage Critical นะครับส่วนถ้าใช้คู่กับหอกทั่วเอ้ยใช้คู่กับเงาแรงไหมบอกไม่ต้องพูดถึงนะครับทะลุซอยอะ <laughs> แรงทะลุซอยอะแรงแบบแรงจัดอะปั่นทีเดียวน่าจะตายครับผมประมาณนั้นแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ